สวัสดีจ้า พี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้แพรได้ซุปหน่อไม้ส้ม ทอดปลาส้ม
สวัสดีครับพี่น้อง มา
ผักส้ม ส้มผัก
เอา ตั้งลงข้างล่างนี่
อันนี้ข้าวโรยเกลือ
ข้าวโรยเกลือบ่
มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เอาคือหยังวะ
กินกับผักกระถิน
มาอีพ่ออีแม่ทุกคนครับผม ลุงป้าน้าอาทุกคนมากินข้าวนำกัน แซ่บๆ ครับผม นะ ได้ซุปหน่อไม้ส้มครับผม ตอนแพรว่าซุปอ่ะ พอดี กล้องมันเออเลย ครับ ใส่มะเขือ
ปลาส้มทอดบ่งามดอกจ้ะมื้อนี้
ทอดมันงาม ติดกระทะ แซ่บเหรอ นั่งขัดสมาธิกัน เมนูบ้านๆ เฮาพี่น้อง
มากินนำกันเด้อจ้ะ
โดนๆ กินเทื่อได้ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บเด้อ จักหน่อยจี่กุนเชียง ไม่
ไฟมันแฮง พอมึงถึงบ่นี่ส้มผักนี่
เดี๋ยว พี่เอา คนน่ะ ข้าวเช้าพี่น้อง ของก็ยังขายอยู่เด้อพี่น้อง ลางคนถามว่าแพรว่าขายของบ่ซุมื้อ ขายครับผม แต่ว่าลูกค้าเฮาเพิ่นสั่งมาหน่อย
ช่วงนี้บ่ค่อยมีออเดอร์พี่น้อง
มีมื้อละเจ้าสองเจ้า จักหน่อยก็บ่ได้ถ่ายให้มึง ก็ยังขายคือเก่า
หยุดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เฮียจ๋าเฮียจ๋า
บ่ขายอันนึงก็ขายอันนึงละพี่น้อง
ครับ แล้วจะพูดน้ำลดหรือเปล่าเท่า
ยัง ชัยภูมิก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย โอ้โห
ฮะ
หม่องบ่อเกลือน่ะ
ครับ
เต็มหมดแล้ว
เตี้ย
เต็มมาฮอดถนนน่ะ
น้ำมาใส่แล้วเท่า
น้ำมาจากพุ่นแล้ว ในตัวเมืองพุ่นแล้ว
บ้านเจ้าเนี่ยบ่เคยท่วมจักเทื่อเด้อ เนาะ เพราะมันอยู่ทางดงแหม เจ้าหน้าฝนแท้ๆ เขายังตายเนาะ เจ้าบ่
บ่ค่อยท่วม
มาปีนี้นะน้ำท่วมมานี่แม่ ว่าเท่าไหร่เท่าว่า
หม่องบ่เคยท่วมก็ท่วม ปีนี้จักจั่งใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตนพี่น้องทางบ้านอยู่ ได้แต่เอาใจช่วยละพี่น้องชัยภูมิเฮาสู้ๆ เว้าซื่อๆ เห็นน้ำท่วมมาเบิด บัดพอเห็นหม่องลานเจ้าพ่อเนาะ มันท่วมขึ้นบ่ฮอด ท่วมขึ้นฮอดตีนแหม น้ำตาไหลพี่น้อง ท่วมขึ้นฮอดลานเจ้าพ่อ จุตีนเจ้าพ่อเลย
กล้อง เจ้าพ่อพญาแลบ่ เห็นบ่
แม่น
ลูกพญาแล เห็นบ่
เห็นแล้วก็เก็ดตูนพี่น้องทางบ้าน ทางชัยภูมิ ปกติท่วมมันก็บ่ได้ท่วมปานนี้
แม่น สวดมนต์เอา น้ำยังลด เอาว่ะ มันบ่
สวด88จบกะท่วมคือเก่า
มากินข้าวต่อพี่น้อง
คิดได้จั่งใด
แล้วก็เล่นซื่อๆ
ข้อยก็เว้าเล่นซื่อๆ
จ้าพี่น้อง เอาหัวมันกันไป คือกุนเชียงแซ่บเลยปะ สั่งมา เป็นหน่อยเป็นคนมากุนเชียงนั่นเนาะโอ้ยโทษ
ผัดใส่ข้าวนะพ่อเนาะ
ผัดใส่ข้าวหรือยำก็ได้
เฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดนะ
ยำใส่บักแตง
มันก็แซ่บพุงปลา
ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้องอันนี้แพ้ว่า เฮ็ดกับข้าว แบบ เครื่องเปล่า ก็เลยลืมพริก
เฮ็ดลวก
ก็มาเฮ็ดลวกๆแค่ว่าจุ่มเฮ็ดตำน้ำไม่สมนะ ก็เลยค้างไว้
มันค้างสองอันพร้อมกัน มันเฮ็ดสองอย่างพร้อมกัน เดี๋ยวมื้อเว็นเฮาจั่งกินแซ่บๆ ให้เปิ้นวันตำบักหุ่ง เนี่ย
แม่ก็สร้าง แม่ก็อยู่ในผ้าขาวนี่ล่ะ
เขาที่เขาหน้าหนาวแล้วเราเบิ่งช่วง
วางปุ๋ยสอบนี่หมดบ่วางปุ๋ย
เปิ้นนวลบอกให้ว่านให้เบิด บอกค่ะว่าให้เจ้าลงวานเนาะ เดี๋ยวข่อยจ้างเพิ่นมาวาน ลงวานบ่ได้ดอก แล้วที่เปีย
อ่อนแอบ่
แต่หน่อยเราแพ้ง่าย
เฮ็ดหน้าคือได้พี่น้องแต่ว่าเมียบ่ให้เฮ็ดหยังจักอย่าง
พุงมัน
สิหว่านปุ๋ยเองก็บ่ให้หว่าน
เราแพ้แล้วเรา มันเปียนะพี่น้อง จ้างเพิ่นว่านเอา
คือตอนเฮ็ดเฮียนเนาะ เคยเป็นอิหยังก็
แพ้ฝุ่น แพ้ปูน
แพ้ปูนเนาะ
ขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย คือมุนมัน
ปูนกับแพ้เลยตัวน่ะ อ่อนแอเด้อ
สังเกตเบิ่งตาหน่อย ถ้านั่นๆ แน่ ลาวสิจามโลด จามนี่บ่แม่นว่าจามเทื่อสองเทื่อเด้อพี่น้อง
จามต่อเนื่องนะ
เป็น 10 เป็น 20 เขาเอิ้นภูมิแพ้บ่
ภูมิแพ้กรุงเทพฯ
อยู่บ้านนอกก็คือจามคือเก่าหั่น
มารักษาตัวแล้ว มารักษาใจ นี่เด้ เจ้ากันมารักษาใจนี่เด้ ภูมิแพ้กรุงเทพฯ มาแวนด้านไหนก็ได้ นิดเดียวนึง
ฮ้องแล้ว ลูกข่อย
ครับ ครับ
ลูกนอนก็คือถูบ้าน มื้อนี้คือจัดเฮือน เฮ็ดเวียกเฮือนก่อนพี่น้อง ฮกมาโดนล่ะ
กวาดซุมื้อเด้อ
แต่หังบ่ได้ถู ถูเป็นบางมื้อ ถูซุมื้อก็บ่ไหวพี่น้อง
ต้องดูดฝุ่นดูดออกเลย
แค่กะดูดฝุ่นดูดหยังออกอยู่ มันถูก็ถูได้อยู่แล้ว แต่เวียกเฮาหลาย
ต้องมีมื้อหนึ่ง
มื้อเว้นมื้อก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เปิดประตู ฝุ่นมันก็บ่
เพราะว่าค่อย จะหน่อยเฮือนนี่ มีเวลาเดียว ไปนอน ก็มื้อฝนตก นอกนั้นก็สิอยู่นี่
แต่ว่าหม่องนี้แพทก็กวาดสะอาดเบิดเด้อพี่น้อง
หม่องนี้สะอาด
เฮ็ดทำความสะอาดเบิด กวาด
ถึงสิบ่ได้ปูกระเบื้องก็สะอาด นี่เหรอ
คันขี้ดินหลายๆ ตะหน่อยก็ล้าง
น้ำเทเด้อ
เฮามีลูกน้อย เฮาต้องสะอาดแน่ ข่อยแซ่บปลาส้ม คอกับหัวมัน
หัวมันแซ่บเลยเฮ้ย
จกกินเลย เดี๋ยวมื้อเว็นเฮามาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้เมนูหยัง
ไป ไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ